สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโบราดออยล์ช่วยปรับฮอร์โมนให้คุณผู้หญิง ย้อนวัยให้ฟิตกระชับทุกสัดส่วน โทร 0913015301
เอาละครับ กลับเข้ามากับ The Exit ในเบรกที่ 2 นะครับ เบรกนี้แน่นอนครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ในเบรกที่แล้วนะครับ ต้องขอต้อนรับแม่ยุครับ สวัสดีครับแม่ยุครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงครับไม่มีพี่ซันนี่เป็นยังไงครับ
มันขาดอะไรอะ
รู้สึกโล่งๆเหมือนกันเนาะโต๊ะของเราจริงๆจะต้องมี
นะ โล่งอะ
3 คนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ช่วงนี้นะครับที่สนับสนุนรายการเรามาเป็นอย่างดีนะครับ
อือฮึ
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์โบลาสออยนั่นเองนะครับ หากคุณเนี่ยคิดว่าตัวเองบกพร่องทางฮอร์โมนด้านดีนะครับ
อือฮึ
ก็สังเกตง่ายๆนะครับ จะมีอาการซึมเศร้า เครียดง่ายนะครับ รวมไปถึงช่องคลอดเนี่ยไม่กระชับไม่ฟิตอย่างที่เคยเป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงใครที่มีความเครียดหนักๆนะครับโบราณออยช่วยท่านได้ครับ เพราะผลิตภัณฑ์นี้นะครับนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศส การันตีโดยอ้วนรีเทิร์นนั่นเองนะครับ ใครสนใจครับ 0913015301 นะครับ 0913015301 โทรไปสอบถามรายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์ข้างต้นได้เลยนะครับ
ค่ะ
ผมลืมไปครับในเบรกที่แล้วเนี่ยนะครับ นอกจากพี่อ้วนรีเทิร์น พี่ซันนี่ แพตตี้วรรณสาจ๊อบไตรลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์น้องและแม่ยุก็ไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับ ใครจะไปดูดวงกันสดๆ
ค่ะ <chuckles>
กลางสวนน้ำก็ได้เลยเราไม่ว่าอะไรนะครับ
ได้เลย
อย่างที่ผมบอกไปนะครับ Black Mountain Water Park หัวหินนะครับ
อือฮึ
ใครว่างหรือว่าใครอยากไปพูดคุยกับบรรดาตัวแม่ของทางรายการเรารวมไปถึงช่องแชร์ทีวีเลย
ค่ะ
นะครับ ไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับ วันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป ส่วนประเด็นวันนี้นะครับ รักนี้ทรหดหรือใครมีปัญหาหนักอกหนักใจต่างๆนะครับ
ค่ะ
โทรมาได้ที่ 029605022 และ 029605088 ช่วงนี้มีสายมาครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อทรงสุขครับ
ชื่อทองสุขเหรอครับ
ครับผม
คุณทองสุขบอกวันเดือนปีเกิดมาเลยครับ
วันนี้เป็นเกิดเหรอครับ วันที่ 5 เมษายน
5 เมษายนนะครับ
2476 ครับ
โอ้โห2476
81 แล้ว
โอ้โห
อ๋อ จำได้แล้ว
จำได้แล้วที่รับราชการใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เกิดวันอะไรนะครับ
ค่ะ
วันอะไรเอ่ย
วันเป็นวันระหว่างวัน เช้าวันพฤหัสเอาวันพุธนะฮะ
วันพุธเช้านะครับ วันพุธกลางวันถูกไหมครับ
ตอนเช้าครับ
ครับผมอ่ะวันนี้อยากจะถามเรื่องอะไรกับแม่ยุครับ
อยากจะถามว่าทำไมปากผมเนี่ยเวลา พูดกับใครเนี่ยแล้วเสร็จแล้วมันเป็นภัยกับตัวเองครับ
ทำไมปากพูดอะไรแล้วเป็นภัยกับตัวเอง
เป็นภัยกับตัวเอง ไปรับปากให้อะไรใครหรือเปล่าคะ
ไหนครับ
รับปากให้อะไรใครหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ได้รับปากครับ เพียงแต่ว่า สมัยที่เป็นนักเรียนนะครับ
ค่ะ
คือ คือปากผมนะฮะคือผมสมัยเป็นนักเรียนเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 5ผม
ค่ะ
ทำวัดเขียนส่งอาจารย์
อือฮึ
ผมจะได้5
อืม
คะแนนตลอด
อืม
และมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาทำทีไรเขาได้10 คะแนนทุกที
อืม
ไอ้ความอุตริของผมก็เลยให้เพื่อนผมทำให้
อืม
ครับ
ปรากฏว่าผมไปส่งอาจารย์แล้วผมก็ได้5 คะแนน
ค่ะ
ปากผมก็เลยโพ่งไป ว่าผมดูสิ นายได้10เราได้5
อืม
ผลสุดท้าย อาจารย์ก็ไม่พูดไม่ว่าอะไร ตั้งหน้าตั้งตาสอน เสร็จแล้วก็วันที่ผมจะโดนถูกทำโทษเนี่ย ก็เข้าแถวหน้าเสาธง
ครับ
อาจารย์คนนี้ก็เข้าเวร เสร็จแล้วเดินมาที่ผม แล้วก็พามาดึงผมขึ้นมาบอกว่าผมเนี่ย ยาวเกิน4 เซน
อ่า
ออกไปยืนหน้าเสาธง
ครับ
เพื่อจะทำโทษเนี่ย
ครับผม
พอนักเรียนเข้าหมดแล้วเขาก็ตีผม3 ที
อ
เมื่อพอืตีเสร็จแล้วผมก็ขึ้นบนห้องเรียน
ม
ผมขออนุญาตอาจารย์
ค่ะ
ว่า ผมขออนุญาตเข้าห้องเลยครับ
ครับ
อาจารย์เขียนกระดานอยู่ว่าสมน้ำหน้าอยากไว้ผมยาว ก็พอดีท่านเขียนจบท่านหันมาเจอก็ ท่านก็บอกว่าเธอเหรอผมยาว เนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ปากผมเป็นภัยกับตัวเอง
นั่นคือเรื่องในสมัยตอนเด็กๆใช่ไหมครับ
อ
ตอนเด็กคืรับ
ม
แล้วปัจจุบันยังมีเรื่องเกี่ยวกับ
โอ้ยมีทุกทีเลยครับปากก็
ปากของเราด้วยเหรอครับ
ตลอดเลย
เอายังไงขอเรื่องล่าสุดแล้วก็ร้ายแรงที่สุดเลยนะแล้วกัน
ค่ะ
ตอนล่าสุดนะครับ
อยากฟัง
คือสมัยนักเรียนนะใครรู้ว่า ผมก็เคยด่าในทหารนะผมจบนักศึกจบการเรียนใหม่ๆอ่ะผมก็ด่าในทหารยศพันโทอ่ะบอกว่ามึงอย่าให้กูเป็นใหญ่ไม่ได้กูสั่งปลดมึง
ค่ะ
อ่า
ทำให้ผมเสียสิทธิ์อะไรต่างๆไปหมด
อ่า
ครับ
ก็
ก็สมัยทำงานเป็นยาสูบ
มันก็เหมือนกับนิสัยทหารหรือเปล่าเรารับราชการไม่ใช่เหรอครับ
ทำงานยาสูบก่อน ผมก็ด่า นักวิทยาศาสตร์อีก เขา
ครับ
ถามว่าผมว่าทางโรงเรียนเนี่ยสอนมาไง ผมบอกเขาสอนมาทำงานไม่ได้สอนมาเรียนคน
อืม
พวกรุ่นพี่ๆเขานั่งอยู่เขาก็ตบมือกล่าว ผลสุดท้ายผมว่าไม่ได้ผมก็ออกอีก
<laughs>
แล้วก็ต่อมาผมก็ไปทำแบตเตอรี่อีก ผมก็ไปชวนคนงานสไตล์อีก
อ่า
เสร็จแล้วก็ทางบก.เขารู้ว่าผมไปชวนคนงานเขาก็ยกระดับให้หัวหน้าต่างๆที่ผมไปชวนสไตล์อ่ะขึ้นไปมีสิทธิ์เท่ากับคนบก.แต่สำหรับผมไม่ให้เมื่อไม่ให้ผมก็ทำคนเดียว เมื่อทำนั้นผมก็ทำจนสำเร็จว่าผมชนะ
อืม
อืม
เอาอย่างนี้ครับผม คือคุณทองสุขครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้แม่ยุเนี่ยดูจากวันเดือนปีเกิดก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ว่าวันเดือนปีเกิดก็คือวันพุธกลางวันที่ 5 เมษายน
ค่ะ
เช้าฮะเช้ามืดเลยฮะเช้ามืด
2476
ค่ะ
จน
วันเกิดวันเดือนปีเกิดปีนี้เนี่ยเขาเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า
จ้ะ จริงๆแล้ว ปากเขาจะพูดไปก่อนเนาะ
อ่า
คือคิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นน่ะค่ะพูดตามที่ใจคิดเลยนะคะ
คิดอะไรก็พูดตามที่ใจคิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนแบบนี้ต้องระมัดระวังคำพูดด้วยตัวเองต้องตั้งสติก่อนที่จะพูดออกไปถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่คำพูดของเรา ใช่ค่ะนะคะ
อืม
คุณทองสุขต้องตั้งสตินิดนึงเนาะ
ครับ
เวลาจะพูดบอกใครหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับผม
บางทีพูดไปแล้วเนี่ยไม่เข้าหูเขาอะเนาะ
ครับ
บางเรื่องบางอย่างอะมันไม่เข้าหูเขามันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมานะคะจริงๆแล้วอะแกไม่มีอะไรหรอกคืออยากจะบอกอยากจะพูดอะเนาะตามเขาเรียกว่าผู้ใหญ่อยากสอนเด็กอะนะคะ
อืม อ่าฮะ ครับ อืม
ค่ะ
คุณทองสุขยังอยู่ไหมครับ
ครับผม
ยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากถามเรื่องอื่นบ้างไหมครับอยาก
ค่ะ
อยาก
ถามอะไรเกี่ยวกับแม่ยุไหมครับ
เนี่ย ตอนนี้สุขภาพผมไม่ดีนะ
สุขภาพไม่ดี
แต่ผมเจอในพวกกรรมการตรวจรับเนี่ยผมก็ เล่นงานหมดครับ ผมก็ไม่ได้รับการเลี้ยง เขาไปกินเลี้ยงกันผมก็ไม่ได้เพราะว่าปากผมเนี่ยนะ
ค่ะนั่นแหละ
ทำให้เสียไป
อืม
นะคะ
หมดอีก
ให้ระวังเรื่องปากนิดนึงเนาะ
มันทำผิดนะ แม้กระทั่งท่านเจ้ากรมเรียกผมขึ้นไปผมก็โต้อีก เขาบอกว่าทำเมื่อมาปี06ผมบอกเข้าราชการ07ไม่ได้ทำแล้วเสร็จแล้วต้องวิ่งไปแก้คำสั่งนะครับ
ค่ะ จ้า
ครับ
ทำอะไรผมไม่ได้อีก
อ
แล้วบางโรงเรียนเนี่ยื
อือฮึ
ม
เปิดมาผิดผิดถูกถูกผมบอกโรงเรียนนี้ไม่ถูกต้องต้องปิด เสร็จแล้วก็ต้องปิดกันเป็นแถวเลย
เออ
เนี่ย
ครับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเนาะ
ค่ะ
มีอะไรต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันเนาะคุณทองสุขเนาะ
มันเย็นไม่ไหวไง ครับ
ค่ะ
แล้วผมช่วยคนนะคนได้ดีนะ
ครับ
ขนาดลูกน้องผมเนี่ยผมเขียนรายงานขึ้นไปเขาบอกนี่มันลงโทษหรือมันให้ มันชมเชย
ครับ
เขาว่าผมเอาแล้วบางหน่วยนี่ต่างประเทศเนี่ยผมไม่รู้ผมไม่ได้ไปแต่เขาให้ผมเป็นกรรมการเขาให้ผมรายงานขึ้นไปผมรายงานก็ชนะขึ้นไป
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้พี่คุณทองสุขโทรเข้ามาแล้วนะครับผมจะให้แม่ยุเปิดการ์ดขึ้นมาว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในวันข้างหน้าต่อไปเนี่ย
อือฮึ
จะมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับคุณทองสุขเข้ามาหรือเปล่า
ค่ะจะมีเรื่องมีราวที่คำพูดของเราอะเนาะจะไปกระทบกระทั่งใครเขาบ้างนะคะ
นะครับ อ่า ครับผม
ครับ
ค่ะค่ะ
ได้อะไรครับ
โอเคค่ะ
พระแม่คงคาครับ
จริงๆแล้วอะคุณทองสุข
ครับผม
คือความคิดความอ่านของคุณอะบางทีมันไปก่อนเนาะไปก่อนคำพูดแต่ตอนนี้ว่าบางเรื่องบางอย่างเนี่ยณเวลานี้แล้วเนี่ยซึ่งเราไม่ได้รับราชการแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
บางเรื่องบางอย่างเราตามน้ำมั่งก็ได้เนาะ
ครับ
ทำแบบเดินสายกลางนิดนึงใครจะพูดอะไรก็
อืม
พยายามไม่ฟังเนาะมันจะได้ไม่ขัดหูคุณเนาะ นะคะ
แต่ มันอดไม่ได้ต้องเห็น
ชีวิตราชการคือมันตรงเป๊ะอะนะคะราชการทหารของคุณอะเนาะ
แม้กระทั่ งรองผู้ว่าจังหวัด
ค่ะ
นนทบุรีเพิ่งด่าเลย
ค่ะนะคะโอเคค่ะ
โอเคนะครับ
พอดีมีสายรอค่ะ
แล้วอาการสุข ผมอยากทราบสุขภาพผมเป็นไงบ้างครับตอนนี้เป็น
สุขภาพเป็นไงบ้างครับอาจารย์
สุขภาพมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะว่าใช่
เราเรา เราเคยพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
นะตอน
อืม
นะ
ที่บอกว่า
ค่ะ
เนื้องอกมันอาศัยอยู่ที่ลำไส้ผมว่า
จะบอกว่ายังไงดีล่ะเนื้องอกมันอาศัยที่ลำไส้ตอนเมื่อตอนที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาก็ยังอาศัยอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แสดงว่าตอนนี้หนักใจมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็คือเราทำใจแล้วนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับ
แล้วไม่คิดจะเอาออกเลยเหรอครับหรือยังไง
ค่ะ
เออ คืออายุมันมากแล้วผมก็กลัวจะช็อก
ค่ะค่ะ
อ๋อเอาอย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องหนักอกหนักใจแบบนี้นะครับเดี๋ยว6 โมงเย็นเดี๋ยวโทรเข้าเบอร์แม่ยุดีกว่าเนาะ
ค่ะเบอร์มือถือเลยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
นะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้ที่หน้าจอนะครับ
ก็ผมมีแล้วฮะ
โอเค
อ๋อ
ขอ
โอเค
โอเคค่ะ
อาจารย์
ครับโอเคงั้นขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กรา
ครับ
บขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่
ครับสวัส
และคุณ
ะ
ดีครับผม
จ๊อบด้วยคุณต๊อบด้วย
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากเหมือนกันครับ โอเคนะครับอ่ะขอตัดมาที่ข้อความสักนิดนึงนะครับเขาบอกว่าเกิดวันที่
ค่ะ
16 กุมภาพันธ์ 2528 ครับแม่ยุครับ
ค่ะ
ตอนนี้แฟนหนีไปจะกลับมาไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนั่นเองนะครับหนักอกหนักใจนะครับ
ค่ะ จ้า
โอเค ได้นางสีดาครับผม
แฟนหนีไป จะกลับมาไหม
ครับ
ตอนนี้ยังนิ่งๆอยู่นะ ถามว่ากลับมาไหมกลับนะคะ
ครับ
แต่ใช้เวลานิดนึงนะคะต้องรอนะคะถามว่ากลับไหมกลับนะกลับนะคะค่ะ
ครับผม ครับ โอเคแสดงว่าตอนนี้เนี่ยยังนิ่งๆอยู่
ค่ะ
ให้รออีกสักพักหนึ่งนะครับแล้ววันข้างหน้าจะมีโอกาสกลับมาอยู่
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับข้อความต่อไปนะครับวันศุกร์ที่ 10 มีนาคมครับ 2521 มีคนติดต่อหนุ่มออสซี่ให้
ค่ะ โอ้
นะครับมีแม่สื่อนั่นเอง
หนุ่มออสซี่ด้วย
จะได้หรือเปล่า
จะได้ไหมนะคะ
แล้วก็จะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่
โอเคค่ะค่ะ
ครับผม การที่ได้มานะครับ โอ้โหพระแม่อุมาครับผม
ถามว่าได้ไหมได้นะจ๊ะ
ครับ
ได้นะจ๊ะแต่ก็ระวังคนที่ติดต่อให้ด้วยนะ ถามว่าได้ไหมได้จ้ะ
ครับ
นะคะ
ก็ข้อควรระวังคืออะไร
เนื้อคู่ไหม ไม่เนื้อคู่นะ ไม่เนื้อคู่นะคะ
แสดงว่าถ้าติดต่อมาแล้วคุยกันแล้วก็จะมีความสัมพัน่ธ์ที่ดี
ไม่เนื้อคู่ ใช ใช่ค่ะมีความ
บวกนั่นเองแต่ต้องดูดีๆว่าคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณก็ได้นะครับต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง
บวกเลย ค่ะ เดี๋ยวจะมีคนอื่นเข้ามานะคะค่ะ
นะครับอ่ะช่วงนี้นะครับมีสายเข้ามาพอดีใช่ไหมครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ชื่อออมค่ะดูให้ลูกค่ะ
คุณออมเนาะคุณออมดูให้ลูกลูกชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกค่ะ
ชื่อเอกเป็นผู้ชายนะครับ
เอกชัยค่ะ
คุณลูกเนี่ยเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรครับ
เกิดวันที่12 มกราค่ะ
12 มกราคมปี 2500
2511ค่ะ
2511 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
2511 อันนี้ลูกชายเหรอครับ
ค่ะ
เกิดวันอะไรครับ
เกิดวันศุกร์ค่ะ
เกิดวันศุกร์ที่ 12 มกราคม
ปีวอกไหมปีวอกไหม
ปีมะแม่ค่ะ
มะแม่เหรอ
ค่ะ12 มกราปีมะแม่ค่ะ
อืมค่ะ
อยากทราบเรื่องอะไรครับ
อยากทราบว่าเขาจะมีเนื้อคู่ไหมเขาจะได้แต่งงานเมื่อไหร่คะ
มีเนื้อคู่ไหม
ตอนนี้40กว่าแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แม่ก็60แล้วค่ะ
โอ้โหแม่เสียงยังสาวๆอยู่เลยเนาะ
โอ้แม่คิดว่าแม่ยังสาวอยู่เลย
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่ะ การ์ดที่ได้มานะครับพระเกศมงคลครับอาจารย์ครับ
เนื้อคู่มีไหมจะได้ไหมแฟนน่ะคือได้มาก็ไปหมดเนาะ คือมันไม่เป็นคู่อ่ะ
ค่ะแล้ว
อืม
มันมีแล้วมันก็
ก็จะได้แต่งงานไหมนะคะ
เลิกกันอยู่ตลอดนะคะ
ครับ
ได้แต่งงานไหม น่าจะยังไม่ได้แต่งนะคะ
ไม่ได้แต่งเร็วๆนี้
ยังไม่ได้แต่งเร็วๆนี้นะถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะคะมี
อืม
แล้วเนื้อ
โอกาสที่จะได้แต่งค่ะ
ค่ะเนื้อคู่เขาเป็นลักษณะยังไงคะอาจารย์
เนื้อคู่เขาเป็นคนลักษณะผิวสองสีจ้า
อ๋อ
ค่ะ
อืม
อายุมากน้อยขนาดไหนคะ
ส่วนมากจะเป็นเด็กกว่านะคะ
โอ้โห
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเด็ก 10 กว่าปีไม่ใช่เนาะ
เขาจะเอาเหรอคะ
ประมาณ2-3 ปีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ ลูกคุณออมก็คือคุณเอกเนี่ยทำงานอะไรอยู่ครับ
อ๋อเป็นเขาเป็นข้าราชการนะคะแล้วก็เป็นคนแบบเคร่งขรึมไม่พูดอะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่ค่อยสังคมใช่ไหม
เป็น
ค่ะไม่สูงสิงไม่
คือไม่ยุ่งกับใครอะเนาะ
ค่ะ
อ่าฮะแล้วประวัติของเขาเคยมีแฟนมากี่คนแล้วครับ
เคยมีอะค่ะแต่ก็ไปหมดค่ะ
อืมแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไปเนาะ
<chuckles>
ค่ะแล้วก็ที่มีเห็นรู้สึกจะเห็นคุยอยู่คนหนึ่งก็อายุน้อยกว่า10 กว่าปีเลยอะค่ะไม่รู้
โอ้ 10 กว่าปีเลยเหร้อ
โอ
เขาจะตกลงด้วยไหมค่ะลูก
อื ม
ไม่
เขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง
น่าจะตกนะคะถ้าตกลงด้วยเนี่ยเดี๋ยวก็คือเลิกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่อีกอะค่ะนะคะ
เขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงอะค่ะ
ใช่เขาคือเขาอยู่นิ่งไม่ได้อะคนคนเนี้ยคืออยู่นิ่งไม่ได้เลยอะถึงเขาจะเงียบเฉยก็แล้วแต่นะคะ
อ๋อเหรอคะ
แต่มันจิตใจจะเปลี่ยนอยู่ตลอดนะคะวันนี้รักวันนี้ชอบวันนี้ไม่รักแล้ววันนี้ไม่เอาแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะนะคะ
แม่ก็ไม่ค่อยกล้าถามเพราะว่าเขาเงียบอย่างเดียวเลย
เขาเงียบเขานิ่งเขาเป็นคนขรึมแต่เขาเรียกว่าคนโลกส่วนตัวสูงอะเนาะจะอยู่นิ่งๆเงียบๆมีความคิดของตัวเองนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็ห่วงเขาถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปแล้วเขาจะอยู่ลำบากอะค่ะเพราะเขาเป็นคนไม่เอาใครอะค่ะ
อืม
แต่เขาก็อยู่ด้วยตัวเขาเองได้นะคะคุณแม่ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
มีเรื่องอื่นจะถามไหมครับคุณออมครับ
ก็มีเรื่องเดียวเนี่ยค่ะที่ห่วงเพราะตอนนี้แม่ป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วอะค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ออดออดแอดแอดแล้วอะค่ะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็อย่าลืมโทรเข้ามาทางรายการเราอีกนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะข้อความนี้นะครับเกิดวันจันทร์ที่1เมษายนนะครับ2534ครับ คนที่คบอยู่เป็นอย่างไร จะใช่คนที่ได้แต่งงานหรือเปล่า นะครับ
โอเคค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ครับผม การ์ดที่ได้นะครับเป็น เทพพระจันทร์ครับ
เทพพระจันทร์คนที่คบอยู่จะได้แต่งงานไหมชายหนุ่มคนนี้ได้แต่งจ้า
อืม
ได้แต่งนะคะ
ครับผมเร็วๆนี้ไหมครับอาจารย์
เร็วๆนี้ค่ะที่คบหากันอยู่เนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้น
เร็วๆนี้นะคะได้แต่งค่ะได้แต่งนะคะ
สบายใจได้นะครับผม อ่ะ ข้อความต่อไปมีสายเข้าพอดีเหรอครับ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ป้อมค่ะ
ป้อมใช่ไหมครับ
ปอปาค่ะ ป้อม
คุณป้อมคุณป้อมบอกวันเดือนปีเกิดมาเลยครับ
20 มกราคม 08 วันพุธ
พุธกลางวันกลางคืนครับ
กลางคืนค่ะ
พุธกลางคืน20มกรา
8ไหม28ไหม
08หรือเปล่าครับ
ค่ะ
20มกรา 08ครับอยากทราบเรื่องอะไรครับ
ค่ะ อยากเรื่องคู่ครองนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้แฟนอยู่ด้วยกันไหมคะอยู่ด้วยกัน
อยู่ค่ะ
ค่ะ
รู้วันเดือนปีเกิดแฟนไหมครับ
รู้ค่ะ 13 ธันวา 16
13ธันวาคม16
พฤหัส
วันพฤหัสนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับแม่ยุครับ
ค่ะ
การ์ดที่ได้นะครับ
เท้าตะรดไหม
เท้าทัตรสปะครับ
เท้าตะรด
เท้าตะลดนะครับผม
ค่ะถามว่าเนื้อคู่กันไหมใช่เนื้อคู่ไหมอยู่กันได้ไหมอยู่กันได้ค่ะเนื้อคู่กันเนาะ ถึงจะยังไงก็แล้วแต่ถึงคุณจะมีอะไรกระทบกระทั่งกันก็แล้วแต่นะคะ ยังไงก็เป็นคู่กันค่ะอยู่ด้วยกันได้ไหมได้นะ
อ่ะแล้วที่เขาพาผู้หญิงมาบ้านนี่เรื่องจริงไหมคะ
พาผู้หญิงมาบ้านนี่เรื่องจริงไหมครับ
ก็บอกแล้วไงว่าถึงกระทบอะไรกันก็แล้วแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้เรื่องจริงไหมจริง
แสดงว่าตอนนี้มีปัญหากันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะเขา เรารู้มาค่ะเขา
และไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอคะ
แต่เขาไม่ยอมรับ อยู่ค่ะช่วงที่ เขาพามาหนูกลับบ้านค่ะ
อืม
แต่ไม่ยอมรับเลยนะคะ
อ้าวก็บอกแล้วอ่ะมันมีนู่นนี่นั่นให้คุณทะเลาะกันร้อยครั้งพันครั้งยังไงยังไงคุณก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
เนื้อคู่เหรอคะ
เขาเรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ
ค่ะแล้วขอดูเรื่องงานด้วยค่ะเรื่องงานเขาจะได้ย้ายไหมคะ
ของตัวแฟนหรือของตัวเราเองคะ
ตัวแฟนค่ะตัวแฟน
จะได้ย้ายงานไหมอ้าวแถมให้เนาะ
ครับผมได้ครับ
อยากรู้เรื่องงานโอเคค่ะ ค่ะ
อ่ะ การ์ดที่ได้นะครับเทพบุตรยุติธรรมครับผม
กำลังตัดสินใจอยู่นะคะเขากำลังตัดสินใจอยู่นะ ว่าจะให้ย้ายหรือไม่ย้ายดีนะคะกำลังตัดช่วงระหว่างตัดสินใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม อ่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องความรักทั้งนั้นเลยนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะความรักค่ะ
แต่ก็มีประปรายนะครับที่เป็นข้อความที่เกี่ยวกับ เรื่องการเรียนก็มีนะครับเขาบอกว่าเกิดวันที่
ค่ะ
9 ตุลาคม 2540 ครับ
ค่ะ
จะเรียนจบม.6 ไหมอุ้ย
โอ้ทำไมถามอย่างนั้นน่ะลูก
แสดงว่ายังเด็กอยู่เลยเนาะ
หนูไม่ไปโรงเรียนเหรอหนูถามว่าทำไม หนูจะจบม.6 ไหมค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเรียนแบบนี้นะครับเวลาเรียนไปแล้วมันไม่เข้าสมอง
ค่ะ เออ
แล้วเราถามอาจารย์แล้วบางทีเราเกรงใจอาจารย์ไง
ไม่เข้าใจ
ใช่นะครับผมอ่ะการ์ดที่ได้มานะครับ ท้าววิรุณ6หรือเปล่าครับ
ท้าววิรุฬหกค่ะ
ท้าววิรุณ6นะครับ
ถามว่าหนูเรียนจบไหมม.6 เรียนจบจ้าหนึ่งสมองสองมือของหนูอะขยันหน่อยนะอ่านหนังสือนิดนึงค่ะ
ครับผม
นะคะ
ตั้งใจเรียนสักนิดหนึ่ง
ตั้งใจเรียนนิดนึงค่ะอย่าคุยเยอะ
ครับ
เขาเรียกว่าไม่ต้องสนทนาเยอะก็ได้เนาะเอาเรื่องเรียนเยอะหน่อยนะคะเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย
ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อนะครับว่าถ้าขยันแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่ผ่านไปไม่ได้
ค่ะ อะไรที่มันจะขวางเราเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับตอนเด็กๆเนี่ย
มันต้องผ่าน
ผมอาจจะเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง
อือฮึ ค่ะ
ไม่ได้ไบรท์ในห้องนะครับแต่ว่าผมเป็นคนที่
อือฮึ
พยายามจะเอาตัวรอด
ค่ะ
ถ้าเราไม่กล้าถามอาจารย์เราก็ถามเพื่อน
เออ
ถ้าเราไม่เข้าหัวจริงๆเนี่ยช่วยให้เพื่อนเนี่ยเลคเชอร์ให้เรา
อ่าน เออใช่อ่านเปิด
สรุปให้เราหน่อย จะได้เป็นประโยชน์ต่อเขาในตอนสอบแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเราในการอ่านหนังสือด้วยนะครับอ่ะช่วงนี้
ใช่ค่ะ อืมนั่นล่ะ
มีสายมาอีกใช่ไหมครับอ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
ปรีดาค่ะ
ลีดาเหรอครับ
ค่ะ
คุณลีดา
ปรีดาค่ะ
เอาปรีดาปรีดามีชื่อเล่นไหมครับ
ปรีดา
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อดาค่ะ
คุณดานะครับคุณดาบอกวันเดือนปีเกิดมาเลยครับ
เกิดวันจันทร์ค่ะ
เกิดวันจันทร์ที่
วันจันทร์ที่ 1ค่ะ
<laughs> วันจันทร์ที่1นะครับ
เอาแน่ๆนะคะ
<laughs>
ต้องเป๊ะนะ
วันจันทร์วันที่1เดือนพฤศจิกายนค่ะ
พฤศจิกายนปีพศอะไรครับ
ค่ะ พ.ศ. 14ค่ะ
14
14นะครับอยากทราบเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องปัญหาปลดหนี้ค่ะ เรื่องหนี้ค่ะ
เรื่องปัญหาอะไรนะครับ
เรื่องหนี้สินค่ะ
เรื่องหนี้สินใช่ไหม
เรื่องหนี้สินนะคะ
ค่ะ
หมายถึงจะหมดหนี้สิน เร็วๆนี้ไหมหรือว่าหนี้สินจะหมดหรือเปล่าหรือยังไงครับ
ค่ะ ค่ะหนี้สินจะหมดหรือเปล่า
อ๋อโอเคครับหนี้สินจะหมดหรือไม่ นะครับ
ค่ะ
การ์ดที่ได้นะครับเทพพระพฤหัสบดีครับ
ถามว่าหนี้สินคุณจะหมดไหมหนี้สินคุณหมดนะเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยแหละครอบครัวคุณหรือเปล่าไม่ทราบนะคะสามี
จ้า
หรือคนใกล้ชิดคนในครอบครัวคุณนะคะ หมดไหมหมดนะจ๊ะหมดนะคะหนี้สินของคุณหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอถามต่อได้ไหมครับอาจารย์ถ้าหมดจริงๆแล้วจะเป็นระยะเวลาอันใกล้หรือว่ายังไกลอยู่
ค่ะ ระยะเวลาอันใกล้ค่ะไม่ไกลเท่าไหร่เลยนะคะใกล้ๆนะคะ
ใกล้ด้วยใช่ไหมครับ ตอนนี้คุณดาทำงานอะไรอยู่ครับ
จะก็ขายของค่ะขายของขี่รถจักรยานขายของค่ะ
ขายของขายของไปเรื่อยๆเหรอครับหรือยังไง
ค่ะขายเป็นของได้ประมาณวันละ800-900ค่ะ
แล้วหนี้ของเราเนี่ยจำนวนเยอะไหมครับ
ประมาณ400,000กว่าค่ะ
โอ้400,000กว่าเลยเหรอ
400,000 กว่า
จ้ะ
ก็
อืมแล้ว มีครอบครัวไหมครับ
มีค่ะ
มีครอบครัวแล้วทางแฟนของเราเนี่ยทำงานอะไรครับ
เพราะปัน
ฮัลโหล
ขับรถค่ะขับรถค่ะ
อ๋อขับรถใช่ไหมครับโอเคงั้นก็มีอะไรจะถามอีกไหมครับ
ก็เนี่ยอยากรู้ว่าถ้า มันมีปัญหาว่าเราจะแก้ปัญหาแก้กรรมได้ยังไงบ้างเพราะว่าช่วงนี้ปวดหัวจังเลย
แก้กรรมเหรอ
ช่วงนี้เป็นอะไรนะครับ
ปวดหัวเครียด
มัน ค่ะเครียดค่ะ
กลัวหนี้สินไม่หมดใช่ไหม
เครียดเรื่อง จ้ะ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 
อืม
ถ้าเรื่องเกี่ยวกับกรรมเนาะมันต้องมันคุยกันยาวเนาะหนูเนาะ
อืม
เอาไว้หนูโทรหาอาจารย์หลังจบรายการประมาณสัก 5-6 โมงเย็นเนาะ
ได้ได้ได้
แล้วคุยกันนะคะเดี๋ยวเขาทางรายการจะขึ้นเบอร์อาจารย์ให้นะคะ
นะครับ อ่า มีเบอร์อาจารย์ยังครับ
แล้วแฟนนี้เขาจะยื่นมือมาช่วยไหมคะ
อะไรนะครับ
แฟนเขาจะยื่นมือมาช่วยไหมคะโอเค
แฟนเขาจะยื่นมือมาช่วยหรือเปล่า
ยื่นมือมาช่วยไหมช่วยมันก็น้อยนิดนะคะ
ค่ะ
มันต้องหนึ่งสมองของคุณเลยละนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับผมยังไงลองโทรถามอาจารย์หลัง6 โมงเย็นดูนะครับ
นะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่ะใครมีปัญหาหนักอกหนักใจแบบนี้นะครับสามารถโทรมาหารายการเราได้นะครับ
ค่ะ พูดไปนะคะ
029605022 และ 029605088 ใครไม่สะดวกไม่เป็นไรครับสามารถทิ้งข้อความได้นะครับ 4247276 ช่วงนี้นะขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์โบลาชออยล์นะครับผมใครที่มีผิวพรรณแห้งกร้านนะครับผมช่วงล่างไม่ดีอกไม่ฟูรูไม่ฟิตนะครับรวมไปถึงใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความเครียดต่างๆนะครับถ้าไปโรงพยาบาลคุณหมออาจจะให้โอเมก้า
ค่ะ อืม ค่ะ
6 มาซึ่งร่างกายของเรานะครับไม่สามารถผลิตเองได้
เออใช่ อือฮึ
หรือใครไม่สะดวกไปนะครับสามารถสั่งซื้อโบลัสออยล์ได้ที่เบอร์ 0913015301 นะครับผมเชื่อว่าโบลัสออยล์ช่วยคุณได้จริงครับผมช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งกับ
ค่ะ
The Exit นะครับช่วงหน้ากลับมาตอบข้อความรวมไปถึงสายโฟนอินด้วยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโบราดออยล์ช่วยปรับฮอร์โมนให้คุณผู้หญิง ย้อนวัยให้ฟิตกระชับทุกสัดส่วน โทร 0913015301